สวัสดีค่ะนักเรียน กลับมาพบกับคุณครูโบนะคะ เนื่องจากว่าชั่วโมงที่แล้วนะคะ เราเรียนไปแล้วในเรื่องของการหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสและก็รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ เพราะฉะนั้นชั่วโมงนี้เราก็จะมาขึ้นเนื้อหาใหม่ในเรื่องของการหาพื้นที่รูปสี่เหลี่ยมด้านขนานนั่นเองนะคะ ทีนี้การหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมด้านขนาน สูตรมันจะแตกต่างจาก เดิมยังไงนะคะ สูตรมันมีอยู่ว่า เดี๋ยวนักเรียนดูหน้านี้เลยนะคะ หน้า 93 นะคะ สูตรมันมีอยู่ว่าความสูงคูณกับความยาวของฐานนะคะ ความสูงคูณกับความยาวของฐาน ความสูงคืออะไร ความสูงคืออะไร ความสูงก็คือสูงตรงนะคะ สูงในที่นี้คือสูงตรงก็คือให้นักเรียนนะคะ ลากจากจุดด้านบนลงมาตั้งฉากกับจุดด้านล่างนะคะ ย้ำนะคะว่าต้องตั้งฉากด้วยนะคะ แล้วใช้ไม้บรรทัดวัดนะคะ แต่ส่วนมากเขาจะกำหนดมาให้นักเรียนเลยว่ามันมีตัวเลขไหนบ้างนะคะ ตัวนี้เราจะเรียกมันว่าความสูงนะคะ เหมือนตัวอย่างข้อนี้ก็คือความสูงก็คือ4นะคะ เพราะว่ามันลากจากด้านที่อยู่ด้านบนนะคะ ลงมาตั้งฉากกับ ด้านบนก็คือลากจาก BK ลากจาก BK ลงมาตั้งฉากกับ AN นะคะ ลงมาตั้งฉากกับ AN ได้ความยาวความสูงเท่ากับ4นะคะ ส่วนความยาวของฐานนะคะ นักเรียนจะเห็นว่าฐานก็คือถ้า สัญลักษณ์การตั้งฉากอยู่ติดกับตัวไหนตัวนั้นก็คือจะเป็นความยาวของฐานนะคะ ก็คือตัวนี้สัญลักษณ์การตั้งฉากมันจะอยู่ด้านของ AN นะคะ มันลากลงมาตั้งฉากกับฐานนะคะ ฐานเราก็คือ AN นะคะ เพราะฉะนั้น AN ก็คือยาวเท่ากับ10นะคะ นักเรียนก็จะได้ความสูงก็คือ4คูณอยู่กับ10นะคะ นั่นก็คือ40นะคะ ง่ายๆนะคะ ไม่ยากนะคะตัวนี้ก็เหมือนกัน นักเรียนเขียนลงไปก่อนพื้นที่ของ รูปสี่เหลี่ยม เดี๋ยวนะคะ พื้นที่ของรูปตัวนี้คือสัญลักษณ์ของรูปสี่เหลี่ยม ด้านขนาน นะคะ เท่ากับ ความสูง คูณ ความยาวฐานนะคะ นักเรียนจะได้ความสูงก็คือลากจากด้านบนนะคะ ก็คือลากจาก DN ลงมาตั้งฉาก กับ SA เพราะฉะนั้นความสูงของนักเรียนก็คือ 5.6 นะคะ คูณกับความยาวของฐานนะคะ ความยาวของฐานก็คือ 10.2 นั่นเอง 10.2 นะคะ เพราะว่าด้านตั้งฉากมันอยู่ที่ SN เพราะฉะนั้นอยู่ที่ SA เพราะฉะนั้น SA ก็คือฐานนะคะ ความยาวฐานก็จะได้ 5.6 คูณกับ 10.2 นะคะ ผลลัพธ์ก็คือ 57.12 นะคะ หน่วยเขาให้มาเป็นเซน เพราะฉะนั้นเราต้องตอบเป็นตารางเซนติเมตรแค่นี้นะคะ ง่ายๆนะคะ ง่ายๆนะคะ ต่อไปนะคะ ข้อที่2กับข้อที่3เนาะ ข้อที่2กับข้อที่3คุณครูจะ guideline ให้นะคะ เดี๋ยวชั่วโมงต่อไปนะคะ ชั่วโมงนี้ไม่มีอะไรมากนะคะ ให้นักเรียนศึกษาคลิปเมื่อกี้นะคะ คลิปนี้ที่คุณครูพาทำนะคะ ข้อที่1นะคะ ให้เข้าใจซะก่อนนะคะ ทีนี้ เดี๋ยวอีก1ข้อแล้วกัน พื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยม ด้าน ขนานเท่ากับ ความสูงคูณ ความยาวฐานนะคะ ความสูงก็คือด้านที่มาลากมาตั้งฉากนั่นก็คือ 5.2 นะคะ 5.2 คูณกับความยาวของฐานนะคะ มันตั้งฉากอยู่กับ SO เพราะฉะนั้น SO ก็คือความยาวฐานนะคะ นักเรียนก็จะได้ว่าอันนี้ก็คือ 3.2 นะคะนักเรียน ก็จะมีค่าเท่ากับ 16.42 ตารางเซนติเมตร ทีนี้ข้อ 3 ให้นักเรียนทำเองนะคะ ข้อ 3 คุณครูจะให้นักเรียนทำในชั่วโมงถัดไปนะคะ ชั่วโมงนี้แค่คอมเมนต์ชื่อชั้นแล้วก็เลขที่แล้วก็บอกว่าตัวเองดูจบแล้วนะคะ เดี๋ยวชั่วโมงต่อไปคุณครูจะให้นักเรียนทำข้อ 3 ซึ่งคุณครูจะ guideline ให้นะคะว่าด้านที่เป็นความยาวฐาน ความยาวฐานก็คือ 5 นะคะ ความยาวฐานก็คือ 5 นักเรียนเห็นไหม เพราะว่ามันลากลงมาตั้งฉากอยู่ที่ TA นะคะ เพราะฉะนั้นความยาวฐานก็คือด้าน TA นั่นก็คือ 5 นั่นเองนะคะ ส่วนความสูงนะคะ ความสูงก็คือลากจากด้านบนลากจากด้านบน ลงมาตั้งฉากนะคะ ก็จะมีความสูงเท่ากับ 3.2 นะคะ <coughs> ความสูงก็คือ 3.2 นะคะ ไม่ใช่ 4 นะคะ เพราะว่าด้านที่ 4 มันไม่ได้ตั้งฉากนะคะ มันคือความสูงของตัวนี้ ความสูงเอียงนะคะ มันไม่ตั้งฉาก เพราะฉะนั้นเราจะไม่นับว่าเป็นความสูงนะคะ ความสูงก็คือ 3.2 เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็ข้อนี้ก็จะได้เท่ากับ 3.2 คูณกับ 5 นะคะ อันนี้คือไกด์ให้นะคะ เดี๋ยวให้นักเรียนทำในชั่วโมงต่อไปเนาะ เดี๋ยวจะให้คอมเมนต์ส่งนะคะ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้พอแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ